คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะคะ ไปกลับนะ อันนี้ก็เป็นสูตรล่างอีกสูตรหนึ่งของแอดนะ สูตรนี้ก็เข้าดีเหมือนกันนะคะ ที่แอดขีดขีดคือแอดตัดดับให้ FC นะ แต่ถ้าท่านไม่ชอบที่แอดตัดนะ ท่านก็ไม่ต้องตามก็ได้นะคะ ไม่ต้องตามก็ได้นะคะ เอาที่ท่านชอบนะ มันเป็นหวยสูตรนะ อันนี้แอดตัดดับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดตัดดับแล้วเหลือไม่กี่คู่เองนะเนี่ย เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่นะคะ เหลือแค่หกชุด แต่ถ้า FC ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามแอดนะคะ เพราะแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหน แต่ว่าแอดตัดออกนะคะ แอดตัดของแอดเอง มันเป็นสูตร แต่มัน อันนี้ก็แม่นเหมือนกันนะ แม่นเหมือนกัน งวดที่แล้วก็มา 09 นะคะ เข้าตัวกลับนะ 90 นะ เพราะของแอดมันไปกลับอยู่แล้วนะคะ แต่งวดนั้นหลุดไปขึ้นบนนะคะ ปกติไม่เคยหลุดนะ หลุดไปขึ้นบนนะคะ อุ้ย อันนี้ 1 มิถุนา อ๋อ ของงวดที่แล้วแอด 16 มิถุนาแอดลืมลงคลิปให้อะค่ะ เมื่อกี้ก็เข้านะ เข้าทั้ง เมื่อกี้เข้านะคะ เมื่อกี้ก็เข้าเหมือนกัน แต่แอดลืมลงนะ แอดลืมลงให้นะคะ แต่งวดวันที่ 1 มิถุนาเข้านะ แต่งวดที่แล้วแอดลืมเลยนะคะ เดี๋ยวของงวด ดูของงวดนี้ไปแล้วกันนะ ล่าง ล่างอย่างเดียวนะคะ ไปกลับนะ แอดตัดดับให้เรียบร้อยเลย แต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ